เดี๋ยวผู้หญิงคนนั้นอยู่ที่ไหน
อยู่ที่อยุธยาครับผม ชื่อศรีไพร
ชื่ออะไร เขามีลูก
ไม่มี
ด้วยกันเหรอ
ไม่มีลูกด้วยกันครับผม เหมือนเขาสัญญาค้างคากันไว้เมื่อประมาณ52ปีที่แล้ว
คนที่ชื่อวรพลใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เขาก็แก่แล้วแล้วก็อยู่ ศรีสะเกษ
อ๋อ ตอนนี้เขาไปอยู่ศรีสะเกษใช่ไหมครับรบกวนหน่อยนะ เรื่องทั้งหมดไม่มีอะไรครับ ไม่ได้จะจูนคนรักเก่ามาหากันอะไรขนาดนั้นครับพี่แง
อ๋อไม่ เขา ไม่มีปัญหาหรอกแฟนเขาก็นิสัยดี
<laughs> หรอ อืม ครับครับได้ถ้ายังไงอ่ะ
อ๋อ อยู่ที่ คุณศรีไพรนี่อยู่
อยู่อยุธยาครับผม
อยุธยา
ใช่ใช่เป็นสาวอิสลาม ตอนนี้แกก็
อ๋อ
ฮะ
เออถ้าเป็นสาวอิสลามเราเมื่อก่อนเขาเคยไปอยู่ด้วยกันมา
ฮะใช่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 
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้